เปิดศึกสายล่อฟ้ารถ Ora Good Cat ปะทะ Neta V ศึก อี วี ครั้งนี้มาดูกันว่าใครจะชนะ ถ้าสายน่ารักดีไซน์โดดเด่นต้อง Ora Good Cat เลยมินิมอลเรียบๆต้อง Neta V ส่วนตัวผมเหรอ ผมชอบสายแบ๊วคิโยมิคิโยมิ <laughs> Ora Good Cat เลย แต่พอเข้าไปลองขับ Neta V แล้วเห็นราคาบาดใจมาก ผมก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วนะ เริ่มมีแกว่ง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 นะ เริ่มที่คันแรกเลย คันไหนดี Ora Good Cat ก่อนแล้วกัน ผมเคยรีวิวให้ดูกันแล้ว คันนี้ว่าสีเบจมันเป็นสีพิเศษของตัวท็อป ห้าร้อย Ultra มันจะมีแค่ใน ห้าร้อย Ultra เท่านั้นถึงจะมีสีเบจและสีเขียวที่เพิ่มเข้ามา ความพิเศษของมันอยู่ที่อะไร ภายในจะเปลี่ยนไปด้วยตามสีรถ อันนี้โคตรเจ๋ง สีเบจที่โดนใจสาวมากๆเลย ขึ้นมาทีไรกลิ่นหอมก็ยังอยู่ สุดยอดแห่งความ วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายใน รูปลักษณ์ภายนอก เอาไป สิบ เต็ม สิบ เรื่องดีไซน์คือกินขาด ไม่ต้องคุยอะไรสำหรับสายมินิมอลชอบความเรียบมินิมอลต้องคันนี้เท่านั้น Blue Option ตัวท็อปสุด วิ่งไปเลย ห้าร้อย กิโล ชาร์จแค่ครั้งเดียว รถปี ยี่สิบสอง เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร คุ้มมาก มาจัดกันให้ไวน้องๆหนูๆผมบอกเลย นั่งสบายพื้นที่ขาเหลือข้างบนโปร่ง นี่คือข้อดีของ ห้าร้อย Ultra ที่ดูภายนอกดูเหมือนจะเล็ก แต่ไม่เล็ก แล้วยังเปิดซันรูฟได้ด้วย การดีไซน์ห้องโดยสารปลอดโปร่งไม่อึดอัด นี่คือสุดยอดของเขา บั้นท้าย บั้นท้ายอันแสนมินิมอล เจอกับบั้นท้ายโลกดิจิตอล Transformer ใครจะชนะช่วยเม้นต์มาหน่อย ว่าชอบดีไซน์แบบไหนกัน ชอบแนวล้ำยุคหรือชอบแนวมินิมอล แล้วถ้าข้างหน้าล่ะ ระหว่างความกลมมน กลมมนคิโยมิ น่ารัก หวาน ละมุนกับโฉบเฉี่ยวเท่ คันไหนจะชนะดี ระหว่างออกแมน แมนแมนคุยกันกับออกน่ารักคิโยมิคิโยมิ คันไหนกันนะ Oh yes นี่มันเราเล่นเกมอยู่หรือเปล่าเนี่ย รู้สึกเหมือนเล่นเกมอยู่นะเนี่ยพวงมาลัยอย่างกับเล่นเกมเลยดูดิ นี่มันดีไซน์ให้เหมือนกับการเล่นเกมนะเนี่ย ดู feeling ดูจอ จอเป็นอย่างนี้แล้ว โอ้โห ดูจอเขาใช่เลยอ่ะ มันใช่เลยอ่ะ มันยานอวกาศ มันคือยานอวกาศเลยลำหนึ่ง ไม่ต้องยานแม่ก็ได้นะ ยานลูกก็ได้ คันนี้จะดีไซน์เรียบ เทคโนโลยีล้ำสมัย ล้ำไปอีก ยี่สิบสามสิบ ปีเลย เอากุญแจไปดูเล่น เท่ไหม ถึงแม้ว่ายานลูกลำนี้ภายนอกจะดูเล็ก แต่ว่าเข้ามาข้างใน มันก็ยังมีพื้นที่ให้นั่งได้สบายอยู่พอสมควร ถ้าสูง หนึ่งร้อยหกสิบ รับรองว่านั่งสบายเต็มที่แน่นอน อย่างผมขาผมยาวนิดนึง แล้วผมปรับเบาะมา ก็ถือว่านั่งสบาย พื้นที่ขาเหลือเลย ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รถเล็กขนาดนี้ยังนั่งได้เหลือๆขนาดนี้ ผมถือว่ากว้างมากแล้ว ไม่แพ้ออร่าเลยนะ ที่เหลือก็แค่ดีไซน์กับเงินในกระเป๋าแล้วว่าคุณจะเลือกอะไร แต่คันนี้ safe กว่าเยอะ แล้วสไตล์ยานแม่ ไปลองกันดู ใครชอบดีไซน์มินิมอลเคียวมิเคียวมิน่ารัก character ชัดต้อง Ora Good Cat เลย ส่วนใครชอบแนวเรียบ แนวสไตล์ขับยานอวกาศต้อง Neta V เลย แล้วยัง save เงินในกระเป๋าอีกมหาศาลนะ คันนี้ขับไปทั้งมหาลัยงงแน่ ส่วนตัวผมชอบคันไหนเหรอ พอมาดูอีกทีผมก็เริ่มแบบเขวไปที่ยานแม่นะ เพราะมันออกแมนม่านแมนกว่า แล้วมันก็ให้ feeling แบบฉันได้เล่นเกมอยู่ตลอดเวลา ชอบ feel อารมณ์นี้มากเลยนะ แต่ถ้าแนวแบบระยะยาวเรียบๆ และ character ชัด ผมก็ยังให้ออร่าอยู่ดีนะ ส่วนเพื่อนๆชอบคันไหน ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ ว่าใครชอบแบบไหนกันบ้าง ส่วนใครสนใจ สอง คันนี้ ทักไลน์ผมมาได้เลย อยากได้ good car ต้องมาซื้อกู๊ดแมน